สวัสดีครับพบกับผมบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ในรายการพิสูจน์ความจริงทุกคืนวันพฤหัส ทางช่อง 3 SD ช่อง 28 เพราะความจริงมีหลายด้านชีวิตมีหลายมุม เราจะเดินหน้าหาคำตอบในเรื่องราวที่เป็นประเด็นในสังคมมานำเสนอ เหมือนกันทุกสัปดาห์ครับคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการส่งข้อมูลให้กับทีมงานของเราเดินทางไปพิสูจน์ความจริงที่อยากรู้ได้ทาง ID Line @bin3SD ช่องทางนี้นะครับจะทำให้เราได้สื่อสารถึงกันได้ วันนี้รายการของเรายังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เข้มข้น เรื่องเตือนภัยใกล้ตัวรวมไปถึงปฏิบัติการการกวาดล้างยาเสพติดซึ่งประเด็นนี้เราให้ความสำคัญเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายเยาวชนและสังคมวันนี้เรามีภาพจริงเสียงจริงจากปฏิบัติการกวาดล้างของเจ้าหน้าที่รวมไปถึงประเด็นอื่นๆที่สังคมกำลังให้ความสนใจไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยครับ
เซลฟี่แชะเสี่ยงตาย ถ่ายรูปตามจุดเสี่ยง อันตรายถึงชีวิต เตือนภัยอย่าหลงกลโชว์เซ็กแคมเสี่ยงถูกแบล็กเมลขู่รีดทรัพย์ สุดสลดช่วยคุณลุงป่วยมะเร็งร้าย นอนรอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง กับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์
เริ่มต้นช่วงแรกกับเหตุสลดใจนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในกรณีที่คนงาน เข้าไปปรับปรุงระบบอัคคีภัยของตึก SCB Park แต่เกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อถังดับเพลิงที่มีแก๊สไพโรเจนเกิดทำงาน ทำให้คนงานขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตถึง 9 ราย ทีมงานพิสูจน์ความจริงได้เข้าตรวจสอบกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเพื่อตรวจสอบและป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก เราไปพิสูจน์เรื่องจริงเรื่องนี้กันครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu
สถานการณ์ข้อมูลล่าสุดในที่เกิดเหตุนะครับ สรุปขณะนี้ ในเบื้องต้น
21:24 น.ของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอาสาสมัครกู้ภัยและหน่วยกู้ชีพต้องระดมกำลังอย่างเร่งด่วนหลังได้รับแจ้งเหตุว่าพบกลุ่มควันอยู่ภายในอาคาร
เวลา 23:28 สรุป ณจุดเกิดเหตุ
SCB Park ย่านรัชโยธิน
เลี้ยวขวาจะประตูเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวตรงเข้าไปอีกแล้วก็ซ้ายซ้ายเสร็จแล้วจะอยู่แล้วเดินก็ตรงเข้าไปนิดนึงจะมีประตูอยู่ขวาเขาอยู่กันตรงนั้นแหละแต่มัน เข้าไปข้างในไม่ได้
เมื่อนักผจญเพลิงและอาสาสมัครกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุทราบเบื้องต้นว่ามีคนงานที่ลงไปปรับปรุงระบบดับเพลิงติดอยู่ภายในห้องใต้ดินนับ10 คน
สิ่งที่เกิดขึ้นคือได้ไปสัมผัสกับควันนะครับพอไปสัมผัสกับควันทำไมมันถึงแสบจมูกผมก็ถามไปว่าสารตัวนั้นมีสารดับเพลิงพิเศษไหม ทางฝ่ายอาคารบอกว่ามันมีสารอะไรก็ไม่รู้มันพ่นออกมาคือเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นตัวสารแอโรซอลแน่นอนนะครับสารแอโรซอลเพราะว่าเราจะคลุกคลีหรือคุ้นเคยกับข้อมูลตรงนั้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำอาคารได้ทยอยนำร่างของคนงานที่หมดสติออกมาจากห้องที่ไร้อากาศหายใจทีละคนทีละคนและพบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วในเบื้องต้น5 ราย
เราพยายามจะทำการ CPR อยู่นานเลยนะครับ ไม่มีสัญญาณชีพ จนครบ คอร์สก็เลยคือต้องแจ้งว่าเป็นการเสียชีวิตนะครับ
การตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบจุดที่เกิดเพลิงไหม้แต่ความสูญเสียเกิดขึ้นจากระบบเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับควันหรือเปลวไฟจากไฟไหม้เกิดทำงานและส่งต่อหน้าที่ไปยังระบบไพโรเจนให้ออกมาเพื่อดับไฟ โดยระบบนี้จะพ่นควันออกจากปล่องด้านบนลงมายังพื้นด้านล่างจำกัดให้ก๊าซออกซิเจนหายไปจากห้องเพื่อตัดไฟ และใครที่อยู่บริเวณนั้นก็ต้องขาดอากาศหายใจหมดสติและถึงขั้นเสียชีวิตหากออกมาจากจุดนั้นไม่ทันการอย่างเช่นคนงานกลุ่มนี้ที่ต้องสังเวยไปถึง9ชีวิต ภายในห้องเก็บเอกสารสำคัญของธนาคารไทยพาณิชย์ที่มีลักษณะเป็นห้องมั่นคงสร้างอยู่ชั้นใต้ดินของอาคารเช่นเดียวกับห้องมั่นคงของหลายธุรกิจที่ต้องจัดเก็บข้อมูลทั้งในรูปแบบเอกสารและไฟล์หรือแม้แต่บรรดาพิพิธภัณฑ์และแกลเลอรี่ทั้งในและต่างประเทศต่างเลือกใช้ไพโรเจนเป็นระบบดับเพลิงเพื่อลดความสูญเสียจากเพลิงไหม้และความเปียกชื้นจากระบบดับเพลิงแบบสปริงเกิลแต่ระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมีกลุ่มควันอยู่ในระดับที่เข้าข่ายว่าจะเป็นชนวนให้เกิดเพลิงไหม้จึงเป็นข้อสงสัยว่าเพราะเหตุใดระบบเซ็นเซอร์ถึงทำงานระหว่างที่คนงานเข้าไปปรับปรุงระบบ
การที่เราจะรู้ได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากหลายส่วน ส่วนแรกก็คือของอาคารนะครับของ SCB นะครับในการที่จะเคลียร์หลังจากที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่มาแล้วนะครับว่ามันเกิดเหตุอะไรสองก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราต้องได้มานะครับสามก็คือแลบที่จะไปทดสอบนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดได้สามข้อมูลนี้ครบก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ระหว่างนี้วสท.จะขอตัวอย่างไพโรเจนไปตรวจพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าไพโรเจนเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนงานหรือไม่ ด้านการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะสรุปให้ได้โดยเร็วแม้สาเหตุที่เกิดขึ้นจะพอได้ข้อสรุปในบางเรื่องแล้ว
เพราะเราจะต้องดำเนินคดีกับบางท่านบางคน ถ้าเราไปพูดซะก่อนเนี่ยนะเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องเหมือนกับชี้ให้ที่ช่องทางให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งแต่ยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดี กับผู้เกี่ยวข้องแน่นอน ส่วนจะเป็นใครยังไงก็ขออนุญาต ยังไม่เปิดเผยในช่วงนี้ เดี๋ยวจะให้ข้อเท็จจริงในโอกาสต่อไปแล้วกัน เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่เราจะต้องดำเนินคดี
โศกนาฏกรรมครั้งนี้คงหนีไม่พ้นความเชื่อมั่นที่มีต่อสถาบันการเงินอายุกว่า100 ปีของไทยอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ที่การออกแบบอาคารมีเทคโนโลยีป้องกันภัยที่ได้รับการยอมรับว่าดีที่สุดหลังเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วก่อนทำการปรับปรุงระบบระงับอัคคีภัยให้ทันสมัยมากขึ้นแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครคาดคิดว่าระบบช่วยชีวิตที่ทันสมัยนี้จะฆ่าไปถึง9ชีวิต นี่จึงเป็นความสูญเสียที่หลายฝ่ายไม่ต้องการให้สูญเปล่าและอยากให้นำบทเรียนนี้เป็นกรณีศึกษานำมาสู่การหาทางป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยขึ้นอีก
กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับปฏิบัติการ 24 ชั่วโมงปิดเมืองศรีราชา ตัดวงจรค้ายาเสพติดที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการสแกนพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อค้นหาผู้ค้าผู้เสพปราบปรามกันได้ถึงถอนรากถอนโคน การปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ สามารถจับกุมผู้ค้าได้กว่า 10 รายมีทั้งยาบ้ายาไอซ์รวมไปถึงอาวุธปืนก่อนที่จะนำผู้เสพกว่า 150 คนเข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราไปติดตามภารกิจนี้พร้อมๆกันครับ
มาว่า
ผมบรรจุยาไอ ทั้งนั้นเลย ถือไว้ครับถือ
ดับเครื่องดับเครื่อง
พี่มีของไหม
เอาอะไร
เอาน้ำแข็งจีนึงอะ
2,000แล้วนะ
ลดให้ไม่ได้เหรอหนูมี1,800เองอะ
ไม่ได้เนาะ
โอเค2,000ก็2,000แล้วพี่มาส่งหนูได้ไหม
ส่งที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านอะ
เฮ้ยงั้น เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว เอารถมอเตอร์ไซค์มารับที่บ้านอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเอา
แผนล่อซื้อยาไอซ์นัดหมายเอเย่นยาเสพติดมาส่งของบริเวณป้ายรถประจำทางริมถนนสายศรีราชาหนองค้อเพื่อล่อให้มาติดกับดักเจ้าหน้าที่จึงซ้อนแผนเข้าจับกลุ่ม
มันวิ่งย้อนกลับไป
ผู้ชายไปใช่ไหมขับรถที่ชายผู้ชายใช่ไหม
ถูกหัวโล้นหัวโล้นใส่เกงยีนเสื้อขาวอ่ะ
สรุปว่าล็อกพร้อมกันถูกต้อง
เอาถนัดก่อนเลยถ้าได้ล็อกก่อนเลย
ล็อกก่อนเลย
ปลดล็อกปลดล็อก ลงตั้งเอามาตั้งลงเลย เอาตั้งลง นั่งลง นั่งขาลงหยุดขาไหมหยุดขาไหม หยุดขามาหยุดขามา เปิด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว
เดี๋ยวรีบ
ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือดิ
ชุดจับกุมควบคุมตัวนายเอกหรือนายเอกรินทร์วันทองอายุ 33 ปีไปขยายผล ก่อนซ้อนแผนเข้าจับกุมนายเป้ที่กำลังจะนำยาไอซ์มาส่งให้กับสายเป็นครั้งที่สอง
ไปเร็ว
โอ้ยพาราดอน
ใช่บอกว่า
นายเป้หรือนายอนุสรณ์เลียงเล็กจำนงอายุ 34 ปีสารภาพว่ายาไอซ์รับมาจากนายแก้วชุดจับกุมจึงนำตัวนายเป้ไปยังบ้านเป้าหมายเพื่อจับกุมนายแก้วซึ่งเป็นเจ้าของยา
เอามานั่งนี่เดี๋ยวมานั่งนี่
นั่งคุยกัน
มานั่งคุยกันก่อนแล้ว
คุยกันดีๆก่อน
ไม่ต้องตกใจ
ขายยาเสพติด
ทำอยู่หรือเปล่า
ได้ขายยาเสพติดไหม
อ๋อผม เลิกหมดแล้ว
เลิกจริงใช่ไหมจริงครับแล้วลูกน้องชื่อเป้นะใคร
ลุงเร็ว
ลุงเอางี้ดีกว่า
เขาโดนจับแล้ว
ยานะเก็บไว้ที่ไหน
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงพี่ใส่แจมือก่อนดิพนักงานก่อน
ใส่กุญแจมือเลย
ตรวจค้นภายในบ้านพักนายแก้วอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่พบช่องลับใต้โต๊ะห้องรับแขกมีเครื่องชั่งยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่และพบปืนขนาด.357พร้อมเครื่องกระสุน5นัดในห้องนอนของผู้ต้องหา ผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับกับปฏิบัติการปิดเมืองศรีราชาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดได้มากกว่า10รายครับ และนอกเหนือจากการเข้าจับกุมขยายผลแบบนี้แล้วตลอดคืนนี้ครับเจ้าหน้าที่จะมีการสแกนพื้นที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดในการค้นหาตัวผู้เสพครับ ผู้เสพบางส่วนตำรวจและฝ่ายปกครองควบคุมตัวไปขยายผลต่อเพื่อสาวไปยังกลุ่มผู้ค้าในพื้นที่หวังตัดวงจรปัญหายาเสพติดและการแพร่ระบาดในชุมชน ผู้เสพที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจะถูกส่งตัวมายังค่ายบำบัดผู้ติดยาเสพติดในวันรุ่งขึ้นทันที
อยากให้ 12 วันนี้ผมเชื่อนะครับว่ามันไม่สำเร็จ 100% หรอกแต่ เอาเป็นว่าเราเป็นโปลิสกับขโมยเราเป็นแมวกับหนูเรา ไล่จับท่านได้แล้วล่ะหนึ่งรอบแล้วก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรตอนนี้เราอยู่ในค่ายแล้วก็ เลิกได้เลิกไปประสบการณ์ชีวิตมีในระยะเดียวพอครับอย่ามาติดกับมันอยู่ทั้งชีวิต
อำเภอศรีราชาเป็นพื้นที่เปราะบางที่ยังพบปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดทั้งยาไอซ์และยาบ้าเนื่องจากสภาพพื้นที่ที่เป็นเขตที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมทำให้เกิดชุมชนขนาดกลางและขนาดเล็กผุดขึ้นเป็นจำนวนมาก
ของรายย่อยนะครับจะไม่ค่อยมีรายใหญ่ก็คือรับจากรายใหญ่มานะครับแล้วก็จะมาปล่อยของตามโรงงานนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการกวดขันจับกุมมาโดยตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีการแพร่ระบาดนะครับ
ภายในชุมชนต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนถ้ามีความร่วมมือเนี่ยการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะสามารถแก้ไขไปได้นะครับวันนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนทั้งเรื่องของการป้องกันเรื่องของการปราบปรามและบำบัดรักษาไปพร้อมๆกัน
ครบ 24 ชั่วโมงพอดีครับที่ผมและทีมงานพิสูจน์ความจริงก็ติดการทำงานของฝ่ายปกครองอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทหารตำรวจผู้นำชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับแม้ภารกิจในครั้งนี้เจ้าหน้าที่จะไม่สามารถสแกนได้ในทุกพื้นที่แต่อย่างน้อยครับก็เป็นการตัดวงจรปิดช่องทางกลุ่มผู้ค้าผู้เสพในพื้นที่ให้เบาบางลงครับ
กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับ เรายังอยู่ที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเดินหน้าปราบปรามกันอย่างเข้มข้นแต่ก็ยังไม่หมดไปง่ายๆภาพต่อไปนี้เป็นอีกยุทธวิธีในการซุ่มจับเอเย่นยาที่เดินสายมาส่งยาบ้าถึงจังหวัดชลบุรีเราไปติดตามภารกิจนี้พร้อมๆกันเลยครับ
เอเย่นยาบ้ารายนี้ถึงกับหน้าถอดสีและตะลึงตาค้างเมื่อเดินออกมาพบเจ้าหน้าที่ที่ใช้เสื่อคลุมพรางตัวซุ่มจับขณะเธอนำยาบ้ามาส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ถึงไหนแล้วนะทางด่วน บางพีบางอะไรเนี่ยเหรออ๋อ โอเคโอเคแค่นี้แหละถึงแล้วโทรหานะ
นี่เป็นแผนล่อซื้อยาเสพติดของชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสัตหีบร่วมกับอำเภอบางละมุงหลังสืบทราบว่าเอเย่นค้ายาบ้ารายนี้คือนางสาวสุกัญญาปัญญากิจหรือเจ๊แหม่มได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาส่งยาบ้าในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จึงได้วางแผนล่อซื้อโดยให้เครือข่ายค้ายาบ้ารายย่อยแฝงเป็นสายลับโทรศัพท์ติดต่อซื้อยาบ้า 80 เม็ดให้เจ๊แหม่มนั่งรถทัวร์มาส่งที่จังหวัดชลบุรี
เหรียญบาทไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าใช้เงินนี้นะครับ นี่คือเงินที่ใช้ในการล่อซื้อเท่านั้นนะ เอาเงินนี้ผมถ่ายสำเนาไว้แล้ว นะครับ ตามนี้ในตัวไม่มีรับเงินไปแล้วใส่กระเป๋าไว้ นะใส่ไว้เลย เก็บไว้เลย เงินมาแล้ว
ระหว่างรอเป้าหมายเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังอยู่รอบบ้านพักโดยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งใช้เสื่อคลุมตัวเห็นเพียงลูกตาเพื่อดักจับบริเวณหน้าประตูบ้าน เมื่อเจ๊แหม่มถูกจับพร้อมหลักฐานได้เดินออกมาจากบ้านพักและมองเห็นเสื่อขยับได้จึงเกิดอาการตกใจและหน้าถอดสีที่หลงกลเจ้าหน้าที่ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานแบบคาหนังคาเขา
ช่วงหน้า เราจะมาย้ำเตือนอันตรายจากพฤติกรรมเสพติดเซลฟี่เพราะหากถ่ายภาพในสถานที่เสี่ยงอันตรายอาจพลาดพลั้งถึงชีวิต